มามาครับมา
ครับอ่ะเชิญเลยครับนี่ฮะพี่ธรรมดีเอาของมามาฝากครับเป็นของวัตถุมงคลเนาะ
มีเหรียญมีเหรียญหลวงปู่เหรียญพระเอกชัยแล้วก็รูปรูปเล็กของพระเอกชัยที่เขาทำมาแล้วก็มาแบ่งกัน นะครับผมมารับมามา
เอามารับของ
อ่ะ
ก็มีเป็นวัตถุมงคลตอบแทนให้เนาะ นะครับข้างหลังก็จะมีขนตัวพ่อพายอยู่ นะครับทำบุญสองพันห้าคืนไปห้าพัน
ภูมิใจ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
อยากมาช่วยพ่อ ช่วยพ่อ ขายไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาไปอีกได้แจกญาติพี่น้องแจกอะไร ต่อไปยังไม่มีนะหมดก็คือหมดเลยครับ หมดก็คือหมดเลย
ซื้อรางวัลไปแล้วเดี๋ยวถ้าถูกก็เดี๋ยวให้พ่อหมดเลย
ต้องถูกสิ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะมาเจิมสี
โชคดีนะเนี่ย
ป้ามา
โชคดีมากเลยได้ได้ได้เจิมด้วยเนี่ย
โอ้ขนขนคิงลุกหรือเปล่าครับ
ต้องค่ะไม่ต้อง
อะไรคนคิงลุกอะไรนะคนคิงลุกไอ้คนคิงลุกอะไรนะ
สั่นหมดแล้วเนี่ยดีใจสั่นหมดแล้ว
เอออะไรคนคิง
สั่นหมดเลยฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อืม
ใจเต้นแรงเลยเนี่ย
เต้นแบบเป็นปลื้มไงเออไม่ใช่เต้นแบบไอ้โรคอะไรเงี้ยกินแบบเป็นปลื้ม
แต่ดูตรงนี้ดิดอมดู
ประนอมสุดพุ่ม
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 โอ้ โอ้มีแต่นก
เร็วๆเออสิทธิพิเศษเลย
จะถ่ายรูปด้วยนะ
อ่านี่ครับได้สัมผัสพ่อพายแล้วนะฮะ ครับพี่ประนอมเป็นยังไงบ้างครับผม
ชื่นใจปลื้ม
โอ้สุดยอดเลย โอ้โหวันนี้สิทธิพิเศษมาก
คนไปว่าท่านหลายปีแล้วมาครับมามามาเจอมา มาทุกคนมาได้หมดทุกคนเลย
อ่ามีมี มีใครบ้างมีใครบ้าง เอาไปพี่พี่สมานเข้าไปเลย
มามาคุณวิชัยมาดิ
โอ้โหสิทธิพิเศษมากครับทุกคนครับ
ลอตเตอรี่มันเจอมันจะได้ซื้อเลยเนี่ยเหลือจะใบวะนี่ เบิดแล้ววะ ป๊าด เบิดตับจ้อยวะ
อ่ะ โอ้โหวันนี้สิทธิพิเศษมาก
ขอโชเฟอร์โชเฟอร์ขอพวง
ทุกคนก็ได้สัมผัสพ่อพายครับวันนี้ อ่า
เก็บครบแล้วเนาะ
ครับผมอ่ะครบแล้ว
ก็กระเป๋าอยู่นู่นกระเป๋าไม่ได้เอามา
ก็นั่นแหละมันถามไม่ไม่ก็จะไปรับที่บ้านนั่นแหละ
อ่ะ
เออแล้วก็ไปเลยก็ได้เนี่ยเออ
เออรับไปก็ได้อ่า เดี๋ยวเราก็กลับอืม
หิวข้าว ไปเลยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผลหน่อย
ก็ เดี๋ยวไปสั่งข้าว
แล้วเจอกัน ไม่มีอะไรเดี๋ยวไป
ครับผมมาเยี่ยมอีกนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยสิทธิพิเศษมากนะครับที่ประนอมสุทุมแล้วก็ทุกคนที่มา
ไม่คิดว่าจะได้
อืม
ภาวนามาตั้งแต่ตลอดทางเลย
ฮะ
เพราะรู้ว่าพ่อไม่ได้อาบน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วไง
ฮะ
กลัวว่าพ่อแบบไม่ได้อาบแล้วก็กะว่าไงบอกยังบอกกับพี่สาวจะได้เข้ามาจับพ่อไหมเนี่ย
ฮะ วันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษ แล้วพ่อมีกลิ่นยังไงบ้างครับพ่อพาย
ไม่ไม่
ไม่มีกลิ่นเนาะ
อ่ะ
อ่าไม่ได้อาบน้ำนะ
ก็ธรรมชาติของเขา
อืม
กลิ่นธรรมชาติของเขาว่าแหละ
เออ
อ่า
ก็
เอกลักษณ์ในตัวของเขา
โอ้ ครับผม สุดยอดเลย เอาเอาเอา เอาดีใจกับพี่ประนอม นะครับวันนี้มาพบพ่อพายมาเจอพ่อพายได้มาสัมผัสพ่อพายด้วย นะครับแล้วก็ได้ วัตถุมงคลไปบูชาด้วยเนาะ
อ่า
ได้ขนพ่อพายไปบูชาด้วย เป็นสิทธิพิเศษมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าได้ขนพ่อพายนะครับรับจากมือคุณธนบดีด้วย เส้นนี้เก็บไว้เลยเนี่ยอย่าให้ใคร ว่ารับจากคุณธนบดีมอบให้ ก็จะได้โชคได้ลาภ โอ้โหอันนี้ น่าจะเป็นขน ขน
ขนสันหลังมั้ง
ขนหัว ขนหัวจะยาว เนี่ยตรงตรงบริเวณหัวของพ่อพายฮะ เนี่ยฮะ
ยาวมากเลย
ยาวมากเลยโอ้โห อ๋อแอคแอคชั่นฮะ อ่ะก็ถ่ายรูปหนึ่งครับอ่ะโชว์โชว์โชว์ขนพ่อพาย เออหนึ่งสอง
เดี๋ยวพ่อพายออกเข้าหลักก็เดี๋ยวได้เจอกัน
โอเคครับผมโอ้โห ขนยาวเลยนะฮะ
อ่ะไปฟ้าเป็นอยู่รับไป ครับ
อ่า
เพียวกับเพียวกับต้า
อ้าวอย่าเพิ่งเอาไปนี่ธนาคารอยู่นี่ ฝากธนาคารก่อน
ฝากต้องมีดอก
เอาเลย เออ เอานะครับพ่อพายก็จะ ไป ที่โรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วเออครึ้มหน่อยก็ดีเหมือนกันนะอากาศ ร้อนก็ไม่ไหวครับอากาศแรงมากนะ แดดร้อนมากนะครับ เอาพ่อพายไปโรงเรียนครับ
เลยคุณ มันความสร้างคุณเนี่ย ไปตอนยางไปพอดี เอาไปกล้วยไปวาง เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาเอาแป๊บนึง ไปไป ไป
ตอนนี้พ่อพายอิ่มแล้วนะครับหลับตาปิบๆแล้ว อ่ะต่อไปก็จะหาคน พ่อพาย
อีกยุคท่านคนร้านปูนเลย
อ่ากรูกันเข้ามานะครับ หาคนพ่อพายต่อ พายก็เข้าคอกแล้วเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ ด้านนี้ก็ กำลังหาคนอยู่นะครับ
เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ก็ขอบใจอะไรเออนะครับไปคนน้ำ
ไม่เห็นอ่ะ
จ้า
โอ้ คนอะไรเนี่ย
เออเอามาให้ลุงก็ได้ป่ะพ่อบอกว่าให้ลุง
คนอะไรจ้า ผมไม่หัว
ให้ยี่สิบบาทเอาไหม เออไม่ให้
คืบเลย
เอาเป็นคืบเลย เออ อ๋อพ่อพายเคยอยู่โรงเรียนแล้วครับทุกคนครับ บรรยากาศล่าสุดวันนี้
ช้างอยู่นี่ช้างอยู่นี่
เมื่อเมื่อเมื่อที่เปลี่ยนกายก็โอนมาเข้า
ครับผมอ่า อ่ะผมอยู่ตรงกลางเลยมา ได้เท่าเทียมเท่าเทียม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ดีใจไหมครับวันนี้ฮะ
ดีใจเนาะได้เจอพ่อพ่อเอกได้อาบน้ำพ่อเอกมาดูพ่อเอกอาบน้ำเจอคุณวีด้วย
มาจากชลบุรี
ชลบุรีมานอนสุดพุ่มนะครับทุกคน
ได้เจอได้เจอตัวจริง
มาเจอคุณธนบดีแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ฮะ
มาเอาพ่อเอกไว้ที่เจิมหัว เอาหางเจิม
มาตุ๊กตามาหลาน มา
โชคดี
มาเจิมหน่อย มาเถอะ
พี่ประดอมครับ พ่อพายกับคุณธนบดีใครหล่อกว่ากันครับ
เท่ากัน
เอากันเลยโอ้โหสาธุสาธุโอ้อย่างนี้รักกันเลยเนี่ยรักเลยเนี่ยรักเลย
เออ หล่อเท่ากันเลยเหรอครับ โอ้ฮะ
มีของที่ระลึก
นะฮะอ่ะดีครับดี
เดี๋ยวให้เนาะ เดี๋ยวจะ
แต่นอนสุดพุ่มนี้ก็ดูตลอดนะ ดูพวกเราตลอดนะวิ่งทุกช่องเลย เป็นห่วงมานาด้วย เออมานาไม่สบายดูพี่มานา
คุณธนบดีจะให้สัมให้จับพ่อพายนะฮะ
เขาบอกเขาจะให้เจิม
อ๋อเหรอให้เจอหัว
ฟุกเลยเนี่ยดวงดีนะ
โอ้โห
ฐานมาตลอดทาง
ฐานมาแต่บ้านต่อทางเลย
ฮะ
ถามยังไงได้ได้สัมผัสพ่อ
อ๋อ สิทธิพิเศษมากเลย
วันชายชุดดำยังไงก็ขออย่าให้พลาด
ครับผม
ดีใจ
สุดยอดเลย
ดีใจใจ
มาครั้งแรกก็ ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษเลยเนาะ วันนี้ มาเจอพ่อพายเอกชัยนะฮะแล้วก็ได้มาสัมผัสพ่อพาย แล้วก็ได้ขนพ่อพายไปเยอะเลย
ให้ให้เก็บไว้รวมกันไว้เพราะลูกหลานเยอะทางโน้น
โอ้
แจก นี่ไม่มีลูกไง
ครับผม
มีหลานก็มีแต่หลาน
ฮะ ได้ยินข่าวว่ามีผู้ช่วยหาเลยครับ อ๋อไหนไหนคนนี้เหรอ โอ้โหแบงค์แบงค์ยี่สิบเต็มไม้เต็มมือเลยดูสิ โอ้โหเดี๋ยว เนี่ยให้เด็กๆ ให้น้องมีตังค์ให้ เด็กๆที่ช่วยหาแจกคนละยี่สิบบาท <laughs> ให้ช่วยหาขนพ่อพาย เออสุดยอดเลย เออ นี่ฮะไม่ต้องหาเองให้เมื่อยนะครับแจกคนละยี่สิบบาทนะน้องมีตังค์ฮะ คนละสี่สิบบ่โอ้
คนนึงได้ไปหกสิบ
โอ้คนนึงได้ไปหกสิบโอ้ งั้นก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ลงทุนเราถือว่าเด็กก็ไปทานขนมไม่ได้
โอ้เป็นน้ำใจเป็นน้ำใจ เออเป็นน้ำใจเนาะ
คนหนึ่งอาจารย์
เป็นน้ำใจให้เด็กกับเด็กๆเออเขาอุตส่าห์หาให้
สุขค่ะ
เออ สิทธิพิเศษเลยเอาขอบคุณคุณป้าครับใจดีมากเลย คนละสี่สิบคนละหกสิบนะเออ สุดยอด นี่คือ น้ำใจนะครับ